สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบอกแล้วอยู่ที่ดวงตุ๊กตากันตนาถูกหวยอีกแล้วคราวนี้รวดเดียว 15 ใบรับทรัพย์จุกๆเรียกว่านาทีนี้ความดวงเฮงต้องยกให้ตุ๊กตาจิตรลดาดิษยนันท์หรือที่รู้จักกันในชื่อตุ๊กตากันตนาผู้บริหารค่ายกันตนาซึ่งก่อนหน้านี้เคยทำสถิติถูกลอตเตอรี่3งวดติดกันหลังจากเรียนรู้การซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์อาทิงวด 16 กรกฎาคมถูกเลขท้าย2ตัว9ใบส่วนงวด1สิงหาคมถูกเลขท้าย2ตัวเลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวรวมทั้งหมด89ใบและงวดวันที่16สิงหาคมถูกเลขท้าย2ตัว18ใบมาแล้วล่าสุดตรงกับวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1ตุลาคม2565งานนี้ตุ๊กตากันตนาดวงเฮงแบบสุดๆเพราะถูกเลขท้าย2ตัวเลข50ไปถึง15ใบรวดเลยทีเดียวแถมรับทรัพย์ไปจุกๆ 30,000 บาทพร้อมกันนี้ตุ๊กตาโพสต์ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลลงใน IG ส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่าบอกแล้วว่าอยู่ที่ดวง #ชีวิตคือละครละครคือชีวิตทำเอาแฟนคลับถึงกับร้องว้าวเลยทีเดียวเพราะคุณตุ๊กตาถูกลอตเตอรี่อีกแล้วและเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ